สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนักร้องสาวที่โด่งดังเป็นอย่างมากในยุค 90 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ อย่างคุณคริสติน่า อากีราเจ้าของฉายา Queen of Dance แห่งเมืองไทยและราชินีล้านตลับคุณคริสติน่าในยุคสมัยเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว เธอเป็นนักร้องหญิงคนแรกและคนเดียวที่มียอดจำหน่ายเทปทะลุล้านตลับมากถึง 4 ชุดด้วยกัน ได้แก่ชุดนินจาคริสติน่า อาวุธลับ รหัสร้อน และโกลเด้นอายโดยเฉพาะชุดที่ 3 ก็คือรหัสร้อน มียอดขายสูงสุดถึง 3 ล้านตลับทำให้เธอเป็นนักร้องหญิงไทยคนเดียวที่มียอดขายสูงสุดตลอดกาลและมียอดจำหน่ายรวมกันทุกอัลบั้มมากกว่า 10 ล้านชุด แล้วก็ยังไม่มีใครที่ทำลายสถิติของเธอได้จนถึงตอนนี้สำหรับประวัติของคุณคริสติน่า อากีล่าเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปี 2509 ปัจจุบันอายุได้ 58 ปี คุณคริสติน่ามีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 3 คน เธอเป็นลูกสาวคนโตของคุณโทนี่ อากีรานักดนตรีชาวฟิลิปปินส์กับคุณมาการเร็ต อากีราชาวฝรั่งเศส คุณคริสติน่าเรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบ high school ที่โรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสกรุงเทพ และจบระดับปริญญาตรีด้านเลขานุการการบริหารจากประเทศฝรั่งเศส จากนั้นในปี 2527 เธอก็ได้เข้าประกวดนางสาวไทย ตอนนั้นก็ใช้ชื่อในการประกวดว่าตรีจินดา อากิล่าสกุล แล้วก็ได้เข้ารอบ 30 คนสุดท้าย ต่อมาคุณคริสติน่าก็ได้มีโอกาสถ่ายแบบโฆษณาสินค้าต่างๆ แล้วก็ถ่ายแบบลงปกหนังสือนิตยสารต่างๆนะครับสำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการนักร้องของคุณคริสติน่า อากีราเริ่มต้นจากคุณเรวัตพุทธินันท์ได้ชักชวนให้มาเป็นศิลปินในสังกัด GMM Grammy ซึ่งคุณเรวัตพุทธินันท์นั้นรู้จักกับคุณพ่อของคุณคริสติน่าพอมาอยู่ที่แกรมมี่คุณคริสติน่าก็ได้ออกผลงานเพลงชุดแรกในปี 2533 ชื่อชุดนินจาคริสติน่าพอผลงานเพลงชุดนี้ออกปรากฏว่าคุณคริสติน่านั้นก็โด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงในเวลาไม่นานนัก ซึ่งเทปชุดนี้ก็มียอดขายมากกว่า 2 ล้านตลับนะครับ หลังจากนั้นงานต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามา ต่อมาในปี 2534 เธอก็ได้ออกผลงานเพลงชุดที่ 2 ตามมาก็คือชุดอาวุธลับ ผลงานเพลงชุดนี้ก็โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนั้นผลงานเพลงของคุณคริสติน่าที่ออกมาล้วนแล้วแต่โด่งดังทั้งสิ้นนะครับทำให้ยอดขายเทปรวมทั้งหมด 4 ชุด ก็มียอดขายเกิน 10 ล้านตลับนะครับ อันนี้ยังไม่รวมทั้งซีดีและการดาวน์โหลดอีกต่างหาก คุณคริสติน่านั้นก็มีงานเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งงานคอนเสิร์ต ซึ่งก็จะมีทั้งแบบเดียว และร่วมกับศิลปินคนอื่นๆ อีกมากมาย โดยเฉพาะงานคอนเสิร์ตของคุณคริสติน่านั้นเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้คอนเสิร์ตของคุณคริสติน่าก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็มีแฟนเพลงหลั่งไหลเข้าไปชมกันมากมายนะครับสำหรับสถานะทางครอบครัว คุณคริสติน่าตอนนี้ก็ยังโสดสนิทนะครับ แต่ถึงแม้ว่าอายุของเธอเกือบจะเข้าเลข 6 แล้วก็ตามนะครับ แต่ความสวยของเธอนั้นไม่หายไปเลยนะครับ กลับสวยยิ่งกว่าเดิมอีกต่างหาก ในด้านความเป็นอยู่ของคุณคริสติน่าก็มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ มีความสุขกายสุขใจ มีความสุขกับการทำงานทุกวันนะครับ นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณคริสติน่า อากีล่านักร้องที่โด่งดังที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มีงานไม่ขาดเลยนะครับ